สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้ะแนวทางของวันศุกร์วันที่ 18จ้ะเดือน 7 2568จ้ะเดือนกรกฎาคมเนาะ สำหรับผล หวยลาวพัฒนาของวันที่ 16 วันพุธจ้า สูตรเม็ดเดียวให้เด่น5วิ่งรูดจ้าเด่นตัวเดียววิ่งรูดตัวเดียวสำหรับผล 6 ตัวเข้ามา 0 6 1 0 3 7สำหรับแนวทางของเราถือว่าพลาดไปเนาะสูตรเม็ดเดียวนะจ้า วันที่ 18มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ลาวพัฒนาช่วงนี้จับทางยากอยู่เด้อจ้า สำหรับวันที่ 18มื้อนี้ฝากตามต่อละค่ะเนาะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่รอลุ้นเนาะจะฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจะมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะแนวทางมีเข่าละค่ะมีรุดเนาะจ้ะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกะเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมแนวทางก็ฝากด้วยละค่ะเนาะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจอยลงให้จ้าสำหรับแนวทางที่ลงให้มีหลากหลายแนวทางจะหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอย2สูตรลาวพัฒนา2สูตรแนวทางรัฐบาลไทยก็ลงให้2สูตรจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยปังเด้อจ้ะที่ผ่านมาเนาะ บ่อยากพลาดกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาลงแนวทางใหม่ๆให้เนาะจ้ะ สำหรับลาวเม็ดเดียวมื้อนี้วันที่18มื้อสุดท้าย ให้เด่น6จ้ะ เด่น6วิ่งลูดจะไซวิ่งไซลูดของเราทำมา6สอบ6วิ่งลูดได้เนาะเด่นตัวเดียววิ่งลูดตัวเดียวจับให้เป็นแนวทาง8คู่จ้า จับคู่เด่น6วิ่งลูด6 6 7 6 8 6 9 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4จ้าสำหรับโตเน้นจ้า ลาวสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้ขอเน้นไป 68 69 62 64เน้น4คู่จ้ะ ตามนี้เลยจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาแนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยเนาะถ้าพี่น้อง FC ท่านใดถ้าเกิดว่าบ่มัก เด่น6วิ่งรูด6สูตรเม็ดเดียวกันลองเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาเด่นวิ่งรูด2ตัวจะลงให้2สูตรเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะจะมีตัวมักตัวชอบก็คอยตามเนาะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆเต็มๆบนล่างละกันเนาะจะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะสวัสดีจ้า